อีซูซุศาลาโปรแรงคุ้มจัดดีจริง พบกันวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ ณ ลานกิจกรรมอควาเรียมชั้น จี เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเป็นต้นไป จองรถในงานรับข้อเสนอสุดพิเศษ อีซูซุ สี่ ประตูยกสูงเกรด M รับส่วนลด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมชุดแต่งสุดพรีเมียม Isuzu มิวเอ็กซ์ The Next Peak Active รับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดแปดเก้า หรือเลือกผ่อนสบายเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง พร้อมรับโชค สาม คุ้ม คุ้มที่ หนึ่ง รับไปเลย gift set อีซูซุศาลา คุ้มที่ สอง ลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้า คุ้มที่ สาม รับส่วนลดเพิ่มมูลค่ารวม สองแสนห้าหมื่น บาท และพิเศษสำหรับวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ พบกับกิจกรรม Isuzu D-Max คุ้มจัดดีจริงเฟส ทดลองขับรับบัตร Starbucks มูลค่า สองร้อย บาท จำนวนจำกัดนะ ช้าหมดอดนะ รีบมากันเลย Isuzu โปรแรงคุ้มจัดดีจริงขนาดนี้ รีบมาจองกับ อีซูซุศาลาเชียงใหม่นะ Isuzu D-Max ใครใช้ก็คุ้ม